สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก่อนอื่นเรามาอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ภาพรวมของเซ็ตก็ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์สี่ จุด ก็บวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ ตลาดในเขตภูมิภาคเอเชียนะ เขาก็หยุดกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีแค่ตลาดหุ้นของไทยนะ ที่ยังคงมีการซื้อขายกันอยู่ ดังนั้นในช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีปัจจัยที่มาจากในเขตภูมิภาคเอเชียนะครับ แล้วก็วอลลุ่มการซื้อขายอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรแบบนี้ เมื่อเรามาดูมุมมองในกราฟเทคนิคของดัชนีเซ็ตนะครับ เราก็จะพบว่าแนวโน้มณปัจจุบันนะครับ ก็คือเป็นขาขึ้น และที่สำคัญนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวของดัชนีเซ็ตนะครับ จะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ค่อยๆแคบเข้าเรื่อยๆ จนสุดท้ายนะครับ ดัชนีเซ็ตก็มีการเลือกทาง ก็คือเลือกเป็นการปรับตัวขึ้นมานะครับปัจจุบันการเคลื่อนไหวนะครับ ณ ตอนนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway เล็กๆนะครับ ในกรอบประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดไปหา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุด โดยที่ในช่วงเดือนนี้นะครับ เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นช่วงของการประกาศผลประกอบการในไตรมาสสี่ ซึ่งล่าสุดเนี่ย หุ้นในกลุ่มธนาคารก็มีการประกาศผลประกอบการออกมาแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นบริษัทอื่นๆนะครับ ก็จะมีการทยอยประกาศผลประกอบการออกมาซึ่งก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่จะส่งผลทำให้ดัชนีเซ็ตเนี่ยสามารถขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้หรือเปล่า แต่อย่างที่บอกครับในช่วงนี้ข่าวดีออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ดัชนีเซ็ตก็มีโอกาสจะขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้อยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผมนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็ซื้อเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าก็จะลดปริมาณในการซื้อหุ้น พี ที ที ลดลงนะครับ เนื่องจากว่าณตอนนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่ราคาของหุ้น พี ที ที อาจจะปรับตัวลงไปได้อีกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหุ้น พี ที เนี่ยตัวเล็กของผมนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะซื้อเป็นเศษหุ้นได้ เนื่องจากว่าผมคำนวณต้นทุนแล้วมันค่อนข้างสูงเนาะ ก็เลยเลือกที่จะลดปริมาณของหุ้น พี ที ลดลงนะครับ แล้วก็เงินส่วนนั้นมาซื้อหุ้น พี ที เพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เต็มหนึ่งล็อต ก็คือหนึ่งร้อยหุ้นนะครับ โดยที่ในเดือนนี้นะครับก็ซื้อ บี ที เอส เข้ามาจำนวน ห้าสิบ หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็คือ แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นหุ้น ซี พี โอ นะ ซื้อเข้ามาจำนวน แปด หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อก็คือ หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ตัวที่สามนะครับก็คือหุ้น พี ที ซื้อเข้ามาจำนวน หนึ่งร้อย หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับ หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นหุ้น พี ที ที ซื้อเข้ามา แปด หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อก็คือ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ต่อมาในส่วนของภาพรวมของพอร์ตของผมณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็มีหุ้น บี ที เอส อยู่จำนวน สองพันสิบหก หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ เก้าบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ แปดบาทหกสิบ สตางค์ต่อหุ้น ณ ตอนนี้ บี ที เอส ของผมก็ยังคงติดลบอยู่นะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมา ซี พี โอ นะครับ มีจำนวนหุ้นอยู่ที่ สามร้อย หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หกสิบสี่บาทยี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานก็อยู่ที่ หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ณ ตอนนี้ ซี พี โอ ของผมก็บวกขึ้นมานะครับ ประมาณ เจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามก็คือหุ้น พี ที มีจำนวนหุ้นทั้งหมด สองพันหกร้อยสามสิบเก้า หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หกบาทสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานก็อยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ณ ปัจจุบันหุ้น พี ที ก็ยังคงบวกอยู่ ก็บวกอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้าย หุ้น พี ที ที ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด ห้าร้อยสิบ หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานก็อยู่ที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น หุ้น พี ที ที ก็ติดลบนะครับ อยู่ประมาณ สิบจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมแล้วพอร์ตของผมณปัจจุบันนะครับ ก็ยังคงติดลบอยู่นะครับ ซึ่งก็ติดลบอ่อนๆประมาณ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ต้นทุนของผมทั้งหมดณตอนนี้นะครับ ก็คือ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็แบ่งเป็นเงินที่ผมมีการเติมเข้ามาทุกๆเดือนนะครับ เดือนละ สองพัน บาท รวมๆกันแล้วก็คือ เจ็ดหมื่น บาท แล้วก็อีก สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็เป็นเงินที่ได้จากปันผลกับกำไรตอนที่ขายหุ้นไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ รวมๆกันแล้วก็กลายเป็น เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเอง อันนี้คือในส่วนของทุนนะครับ อ่ะ ก็ต้องมารอดูกันนะครับ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ พอร์ตของผมจะพลิกจากติดลบมาเป็นบวกได้หรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงระหว่างเดือนมกราคมเนี่ยก็เกือบจะพลิกขึ้นมาเป็นมีกำไรแล้วนะครับ แต่มันก็มีแรงขายออกมาจากหุ้นที่เป็นบวกเนาะ อย่าง ซี พี โอ นะครับ ในช่วงที่มันผ่านมา อ่ะ ก็ต้องมารอดูกันเนาะ โอเค ทีนี้เรามาอัปเดตในส่วนของ หุ้นรายตัวของแต่ละหุ้นนะครับ ที่ผมมีการซื้อเข้ามาเนาะ มาเริ่มกันที่หุ้น บี ที เอส นะครับ ณ ตอนนี้แนวโน้มผลประกอบการก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปก็อาจจะต้องมารอลุ้นผลประกอบการในไตรมาสสี่ปีหกห้านะครับ ที่เขาจะมีการประกาศออกมา สำหรับหุ้น บี ที เอส ก็มีปัจจัยบวกเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับในช่วงก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาดแล้ว แล้วก็ในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ประเทศจีนเปิดประเทศก็จะส่งผลดีต่อหุ้น บี ที เอส นะครับ โดยที่เมื่อผมไปดูในส่วนของ ไอ เอ เอ Consensus นะครับ เขาก็มีอยู่ด้วยกัน สิบ Blogger นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อ แปด Blogger แล้วก็ให้ถือเนี่ย สอง Blogger นะครับ ยังไม่มีโบรกไหนให้ขายออกมานะ ซึ่งเขาให้เป้าเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ สิบ บาท แปดสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น สูงสุดนะครับ เขาให้อยู่ที่ สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็ต่ำสุดก็คือ สิบ บาทต่อหุ้น ณ ตอนนี้ราคาก็ยังคงต่ำกว่าเป้าหมายที่ ไอ เอ เอ Consensus ได้ให้เอาไว้นะครับ แล้วก็ บี ที เอส เนี่ยจะมีการขึ้น เอ็กซ์ ดี ประกาศจ่ายปันผลนะครับ ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก็จ่ายอยู่ที่ สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งก็จะจ่ายในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ มาต่อกันที่หุ้น ซี พี โอ นะครับ ณ ตอนนี้ก็มีแนวโน้มผลประกอบการที่ดีขึ้น ก็รอผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกห้า ประกาศเช่นกันนะครับ แล้วก็เขาก็จะได้ข่าวดีในเรื่องของประเทศจีนเปิดประเทศนะครับ นักท่องเที่ยวไหลเข้ามาเพิ่มขึ้น ภาคการท่องเที่ยวปรับตัวฟื้นดีขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลดีต่อหุ้น ซี พี โอ ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงในส่วนของภาคการกระตุ้นในส่วนของภาคการบริโภคในประเทศนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟันโฟที่ไหลเข้ามาในประเทศด้วยนะ ซึ่งเมื่อเราไปดูในส่วนของ ไอ เอ Consensus นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สิบสี่ Blogger ก็แนะนำให้ซื้อทั้งหมดเลยนะครับ โดยให้เป้าหมายนะครับ สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสอง บาทต่อหุ้น ต่ำสุดก็คือ เจ็ดสิบสอง บาทต่อหุ้น โดยที่เป้าเฉลี่ยนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสี่ บาท เก้าสิบหก สตางค์ต่อหุ้น และเมื่อเราไปดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น ซี พี โอ แล้วก็เห็นว่าณปัจจุบันนะครับ ราคาก็สามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันได้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ค่อนข้างเหยียดแข็งแกร่งอยู่พอสมควร เพราะว่าล่าสุดนะครับ ราคาก็สามารถทะลุแนวต้านสำคัญตรงบริเวณ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด บาทขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็มีการย่อลงมาทดสอบแนวรับใหม่ของเขาตรงบริเวณ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด บาทตรงนี้แหละ ถ้าเกิดว่าแนวรับตรงบริเวณ หกสิบเจ็ด หรือ หกสิบแปด บาทสามารถรับเอาไว้ได้อยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาของหุ้น ซี พี โอ น่าจะไปต่อได้อีก ก็คิดว่าน่าจะรอผลประกอบการประกาศออกมาก่อนแหละ ราคาถึงจะมี action นะครับ สำหรับหุ้น พี ที ก็ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่มันโดดเด่นเนาะ กรอบการเคลื่อนไหวราคาของเขาก็จะอยู่ประมาณ ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ไปหา เจ็ด บาท โดยประมาณนะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาณปัจจุบันก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าภาพการเคลื่อนไหวในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway มาที่หุ้น พี ที ที นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าแนวโน้มราคาค่อนข้างไม่ค่อยสวยเลยในช่วงนี้นะครับ เพราะราคาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้ต่อพอสมควร บวกกับในส่วนของแนวโน้มผลประกอบการในช่วงไตรมาสสี่ปีหกห้านะครับ ที่หลายๆโบรกเกอร์เนี่ยก็มีการประเมินว่าผลประกอบการของหุ้น พี ที ที เนี่ยอาจจะไม่ได้สวยนะ ในช่วงไตรมาสสี่ปีหกห้านะครับ เนื่องจากว่า พี ที ที เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับ เขาเป็นบริษัทโฮลดิ้งซึ่งเขาก็มีหลายๆธุรกิจนะครับ บางธุรกิจอาจจะมีผลประกอบการที่ดี แต่บางธุรกิจอาจจะไม่ได้ดีนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมาหักล้างกันอะไรประมาณนี้ อาจจะทำให้ผลประกอบการโดยภาพรวมของ พี ที ที อาจจะไม่ได้เติบโตขึ้นมาอย่างโดดเด่นอะไรประมาณนั้นนะครับ เท่าที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย พี ที ที ก็อยู่ในช่วงของก้าวสำคัญของเขานะครับ ในเรื่องของการไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆนะครับ ที่นอกเหนือจากธุรกิจหลักที่เขาก็ลงทุนอยู่ปกติแล้ว อาทิเช่นกลุ่มธุรกิจ อี วี นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มองว่าเป็นเทรนด์ในอนาคตนะครับ แล้วก็เรื่องการแพทย์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการลงทุนอยู่ด้วยนะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของบทวิเคราะห์ ไอ เอ Consensus นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สิบสาม Blogger ที่ออกมาให้ความคิดเห็นนะครับ ซึ่ง สิบเอ็ด Blogger เนี่ยแนะนำให้เป็นซื้อ มีหนึ่ง Blogger นะครับ แนะนำให้ขาย แล้วก็อีกหนึ่ง Blogger แนะนำให้เป็นถือเอาไว้ ซึ่งเขามองเป้าหมายเฉลี่ยเอาไว้ประมาณ สี่สิบสองบาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น เป้าหมายสูงสุดก็คือ ห้าสิบสี่ บาทต่อหุ้น และเป้าหมายต่ำสุดนะครับ เขามองไปที่ ยี่สิบแปด บาทต่อหุ้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ในงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ